สวัสดีด้วยนะครับ วันนี้เราก็พบกับรายการ BPT Hunter Slayer นะครับโอ้โห วันนี้หลังจากที่กำลังเล่น Dragon Nest กับคุณเจ็ดนะครับกับ แล้วก็แขกรับเชิญอีกคนหนึ่งนะครับกลายเป็นว่าวันนี้ไฟดับนะครับผม วันนี้เราเลยก็ถือโอกาสดีครับมาทำภารกิจกันก็คือว่า เราเนี่ยจะไปทางด้าน ไปห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำนะครับเราไป ด้วยเลยครับตอนนี้ เฟซผมมีแค่ไฟฉายไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะครับแค่ไฟฉายนี้อันเดียวนะครับ อ่านะครับ นี่นะครับ ไฟฉายอันเดียวครับ เดี๋ยวที่ว่าไปห้องน้ำเนี่ยจะไปอาบน้ำนะครับ เราดูเลยดีกว่าครับ นะครับ อุ้ยไปไม่ดี นะครับเตรียมพร้อมไปนะครับ ไปกับพวกเรานะครับ นี่บ้างครับผม ไปห้องน้ำนะครับ ตอนนี้รู้สึกว่ามืดมากนะครับ เก็บ quest ไปทีละอย่างครับตอนนี้ โอ้เราเจออีกจุดนึงนะครับ ไปแช็คครับเก็บไปก่อน กันไว้เผื่อมีเทียนนะครับ ก็ อะไรครับ ถ้วยจานอะไรก็ช่างแม่งครับ อะไรครับผม โอ้โห นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็น ห้องน้ำครับมืดมากนี่มืดมาก ไฟดับนะครับ ก็เราไปดีกว่าเดี๋ยว จะมีอะไร ห้องน้ำ ตามตามไปตามทางดูทางก่อนดูทาง นะครับไม่มีอะไรมากกว่านี้ แป้งนะครับ ไม่มีอะไร นะครับวันนี้ก็เจอห้องน้ำแล้วนะครับ อืม งั้นเรากลับไปที่เดิมก่อนโอเค กลับไปเดิมก่อนนะครับเสียงอาจจะเบาๆหน่อยนะครับเพราะตอนนี้ค่อนข้างดึกแล้วนะครับก็ยังไม่อาบยังไม่ได้อาบน้ำนะครับ เปลี่ยนแนวเปลี่ยนแนวนะครับ โอเคครับ เอาใหม่นะเราก็เดินเดินมาอีกทีหนึ่งนะครับ เรา เดินห้องน้ำคือ quest จบแล้วนะครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ตอนนี้ quest ใหม่เพิ่มขึ้นมานะครับคือ การว่าเราต้อง ไปจุดเทียนห้องน้ำนะครับ นะครับเปิดรีบนะครับ เราต้องการห้องเทียนนะครับผม นี่คือ quest เพิ่มมาเป็น quest ใหม่นะครับ คือการจุดเทียน การจุดเทียนในห้องน้ำนะครับ ตอนนี้เข้าไปห้องน้ำนะครับผม นะครับ ร่วมสยองไปด้วยกันนะครับ ตอนนี้เราก็ขอวางไฟฉายก่อนแล้วกันนะครับ ตรงนี้นะ quest ว่าเราต้องจุดเทียนจุดเทียนนะครับ โอเค เดี๋ยว เรามาจุดเทียนก่อนเดี๋ยววางกล้องไว้ก่อนนะครับ
ป้าป้าป้าเป็นติ๊ก ตำปืนตำมือผู้ป้ากัน ตัวตัวตัวยุ่งตัว จับคือจับ ป้าขึ้นไหน ป้าขึ้น
โอเคเราจุดเทียนเรียบร้อยนะครับ อ่า quest ผ่านหมดนะครับผมนี้ กลับก่อนครับ อืมกลับไปก่อน โอเคครับ ทำทางกลับมานะครับเพื่อไปเก็บไฟแช็กนะครับ อ่า
โอ้เขียนไปไว้ในช่วงมันนะ
นะครับตอนนี้เราก็ถึงแล้วนะครับ
ต้องอาบน้ำเนี่ยเปิดมันมาง่ายนะ
ตอนนี้ได้ยินเสียงครับ ได้ยินเสียงไหมครับ ผมอยู่คนเดียวนะครับนี้ เอาครับ ตอนนี้เราถึงจุดหมายแล้วคือคอมผม ครับ ขอขอบคุณที่ร่วมประสบการณ์หลอนด้วยกันนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนพบกันใหม่ next video ข้างหน้าครับ สวัสดีครับ